สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแปมและพี่ปอนเช่นเคยค่ะ
ครับผม
นะ
คลิปนี้พามาดูนะครับ รวมหัวลากซีรีส์5นะ
ใช่แล้ว
ทั้งแถวนี่เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โปรโมชั่นก็คือ ออกรถ 50,000 บาทสำหรับซีรีส์5นะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ซีรีส์5ทั้งแถวนี้เลย บวกกับคันนี้ด้วยนะ บวกคันนี้ด้วย บวกคันนี้ด้วยนะคะ
สุดรอเลยคันนี้
ใช้เงินออกรถเพียง 50,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ราคาเริ่มต้นจะเริ่มต้นอยู่ที่มันมีคันเดิม 800,000
เริ่มต้น 800,000 บาท
800,000 จนถึงล้านกลางๆ
นะครับมาดูคันแรกกันก่อนนี่เลย
ใช่แล้ว
คันนี้เป็น Hino Mega 320 แรงนะครับ
ค่ะ
คันนี้เราก็ทำการนะครับ restore นะทำสีใหม่เลยนะ
พี่รู้ไหมว่าคันนี้หนูตามหามันนานมากและหนูอะ จำไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนสีเป็นสีเทา
แต่ก่อนมันเป็นสีอะไรจำได้สีขาวนะ
สีขาวค่ะ ใช่แล้ว
เป็นสีเทาแลมโบหน่อยนะสวยๆสักคันหนึ่งหน่อยนะ
สำหรับคันนี้นะคะเป็น320 แรงเนาะเป็นรถปี 48 นะคะ ราคาหน้าร้าน ที่เคยลง Facebook ไว้อยู่ที่ 950,000 บาท เป็นราคายางเดิมให้นะคะลูกค้ายางเส้นไหนไม่ดีก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นยางสภาพดีให้นั่นเอง
ให้ดูสภาพนิดหน่อย นี่สีสวยงามเลยนะ ก็ยังเหลือเก็บงานอยู่นะครับตอนนี้ก็เหลือพวก ราวข้างนะฮะยังไม่มีมานะครับ สั่งของอยู่นะครับเดี๋ยวใส่ให้นะครับ นี่สีกระทะล้อยังไม่พ่นนะครับซุ้มล้อเปลี่ยนใหม่ เช็คระบบไฟแอร์ฟิล์มพวกนี้เดี๋ยวทำให้นะ
ใช่แล้ว
นี่สภาพ
อันนี้คืองานสีเราก็เรียบร้อยเกือบ 100% แล้วเนาะ เราเหลือแค่เล็กๆน้อยๆที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ
ใช่ครับ
คันนี้ก็สภาพก็ถือว่า ใกล้จะพร้อมวิ่งแล้ว
ก็จะเป็นรถแล้ว
<laughs> ใกล้จะเป็นรถแล้ว
นะนี่ ครับ320 แรง
อันนี้พี่ทำใหม่เลยนี่ ใช่ปะ
ทำพื้นใหม่
ทำพื้นใหม่เลยนะคะ
ทำ footwork ใหม่ footwalk ใหม่นะครับนี่ ให้ดูภายในนิดนึง
เก็บหรือยัง
ข้างในนี่ภายในก็ยังเดิมอยู่นะ นี่ครับให้ดูภายใน นะครับพวก เก๊ะกลางพวกนี้เดี๋ยวหาใส่ให้นะให้ครบนะครับ
ค่ะ ไปสำหรับคันต่อไปนะคะคันหัวแถวเลย ขอดูก่อน อ๋อคันนี้เปลี่ยนยางให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็น380 แรงรถปีนี้เลยจำไม่ได้นะปีอะไรดูแต่หน้าป้ายอย่างเดียวเลยปี 57 นะคะ ราคาก็ตามนี้ได้เลยนะคะโปร 50,000 บาทใช้เงินแค่ 50,000 บาทเท่านั้นนะทั้งแถวเลยนะคะลูกค้า
ราคา 1,450,000 บาทนะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ยางใหม่
คันนี้เปลี่ยนยางใหม่แล้ว
ไหม
คันนี้เปลี่ยนแล้ว
แต่ป้ายเป็นยางเก่าอยู่เลย
ตอนที่หนูทำอ่ะหนูอิงว่าตามรถเลยหนูก็เขียนยางเดิมหมดเลยทุกคัน
เนี่ย ยางใหม่นะครับลูกค้า10 เส้นนะครับ
ใช่ใช่
ฮีโน่320แรงนะครับปี57อ๋อคันนี้นี่เองนะคันนี้ก็อยู่นานแล้วนะ
อยู่สักพักแหละ
อยู่นานแล้วเนี่ย เป็น แท่นหัวเก๋งเป็นวิกเตอร์นะ นี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่มีมอเตอร์ยกหัวนะ นี่สภาพก็ สวยงามนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะ ส่วนมากเท่าที่เห็นนะซีรีส์5เราจะมี38ถ้าส่วนใหญ่
เรามี38เยอะเหรอ
ใช่ครับ38เยอะเลยนะซีรีส์ 5นะครับ
ตอน นี้นับก่อนว่ามี1คัน
ส่วนวิกเตอร์ก็คือ344เยอะที่สุดในเพื่อนนะ
นะคะ ใช่ 34เยอะมาก
ครับนี่คันที่ 2
อ่ะ เอา38เหมือนกันนี่
คันนี้น่าจะไม่ใช่38นั่นแหละ
เดี๋ยวขอดูคัตตีก่อน
แปลงหน้าเป็นซีรีส์5หรือเปล่าเนี่ย
PKMA
เป็นรถแก๊สนะคันนี้ เครื่องน่าจะประมาณ320นะ กลับใจนะรถแก๊สกลับใจเป็นรถน้ำมัน นี่ราคา
อันนี้คือมาจากเจ้าของเดิมนะคะทางเราไม่ได้ทำนะ
ใช่ครับ
ราคาก็นี่เลย
950,000
950,000 ปี
54 นะ
54 นะ
ซีรีส์5ครับรถแก๊สกลับใจเป็นน้ำมัน
ใช่แล้ว
นะครับนี่
<laughs>
ราคาก็ย่อมเยา
ใช่ค่ะ
นะครับ
สำหรับคันที่4คันที่4เป็น344แรงนะคะคันนี้เป็นราคายางเดิม ขอดูราคาแป๊บหนึ่ง ล้าน เท่าไหร่
ร้านอะไรอ่ะ
1.25 ล้านป่ะ
1.25 ล้านอันนี้รถอะไรเอ่ยเนี่ย
344
344ป่ะ นี่ รถเก็บงานแล้ว นะครับ
คันนี้ก็เก็บไป เยอะแล้วนะเหลือแค่แบบว่าระบบไฟแอร์ฟิล์มแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ว่าสีหัวมันก็ขัดมาแล้วเรียบร้อย
ครับ ให้ดู สภาพด้านหลังหน่อยนะครับ น่าจะจำไม่ผิดน่าจะมีแค่คันนี้คันเดียวนะ344
จริงเหรอ
ใช่ที่เหลือเป็น38หมดเลย
จริงอ่ะ
38 26รู้นี่ ครับ นี่
จำยี่ด้วย
ด้านหลังนะ
ไปคันต่อไปนะคะ สำหรับคันต่อไปคันที่5มีนับคันอีกแล้วหนู
อ้าว344คันนึงเหรอคันนี้
อันนี้344นะคะ คันนี้ราคาเปิดหน้าร้านอยู่ที่1.25 ล้านเช่นกันปี54เหมือนกันเลยทั้งคู่ตอนเนี้ย
ครับ
มี2คันเดี๋ยวขอดูยางแป๊บหนึ่ง
ปีต่ำหน่อยนะปีลึกหน่อยครับนี่หมวกใหญ่ครับปีแรกๆจะเป็นหมวกใหญ่
แปดเส้นหลังเปลี่ยนแล้วพี่ปอน
ใช่ไหมนี่สติ๊กเกอร์ดูดิสติ๊กเกอร์เดิมแล้วเนี่ย
โอ
โอ้ซีดอย่างซีดเลย
้ อย่างซีด
ของขลัง คันนี้ก็เปลี่ยนยางแล้วเนาะ
เปลี่ยนเส้นหลังแล้วแปดเส้นหลัง
1.25 ล้านจริงนะ
จริงๆ
ถังน้ำมันเปลี่ยนแล้วนะครับเครื่องเกียร์ เดิมนะครับ สีด้านหลังคือเก็บแล้วล่ะ
ใช
นะ
่
ตะเข็บด้านหลังเก็บสีมาแล้วนะครับโลบา โอ้โหทำซะใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้รู้สึกเขาจะไปทำเพิ่มเนาะ
ก็ทำมาเพิ่มนะ หนึ่งซีคือยังไม่ได้เก็บงานนะ ตั้งแต่ได้มาก็คือ
ล้างอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนยาง
ล้างอย่างเดียวเลย ใช่ครับ ยางติดมากับรถปะเนี่ย
ใหม่เปล่า
ดูไหม ยางติดมากับรถมั้งนะ
ติดมาเหรอ
ใช่ติดมากับรถเลย
ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ใช่ปะ
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
อ่ะหนูดูผิดเหรอ
นี่สี สวยนะ ครับสภาพสวยเลย เดี๋ยวเลือกเก็บงานนิดหน่อยนะครับสภาพ นะครับ ไปดูภายในกันหน่อย นะครับภายใน ฝั่งซ้ายเป็นเบาะนอนนะแปลงมาแล้วนะครับ
เท่ากับว่าคันนี้ยางดีมากเลยนะ
ติดมากับรถเลยเนี่ย
ยางเดิมติดมากับรถยางดีมากเลยอะ
ใช่ครับเนี่ยยางดีเลยนะ
ยางหน้าก็เป็น Bridgestone ยางหลังเป็นเดตัน
ใช่ไหม
นะคะ
1.25 ล้านนะครับคันนี้
ใช่แล้ว
นี่ถ้าอยากได้คลิปเสียงเพิ่มเติมก็ add ไลน์น้องแปมมานะครับ
add ไลน์มาได้นะคะไลน์ก็จะเป็นไลน์ ID นะคะเป็นตัว @187KLMOH นะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าแต่ละคันเนี่ยโปร 50,000 บาท ส่งค่างวดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะก็เบอร์ก็จะมีเบอร์แปมเนาะเบอร์แปม
ใช่ครับ
0835954428 นะคะ เบอร์พิทิพย์เป็นเบอร์ 0946291494 แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เพจ Facebook นะคะ ก็เช็คแชมป์มอเตอร์ขายรถบรรทุก10ล้อมือ2ทักมาได้เลย สนใจคันไหนแคปหน้าจอถามมาได้เลยค่ะ ทุกคัน
ครับผม คันนี้คันที่อะไรแบมคันนี้6ไหม
6 คันนี้ก็38นี่
ใช่แล้ว38คันนี้เราเก็บงานเรียบร้อย
เก็บงานแล้วเรียบร้อย
นี่380นะ นี่ราคาครับ1,300,000นะ1,300,000ถ้วนปี56ครับ
ยางใหม่
ติดป้ายยางเดิมแต่รถยางใหม่
เปลี่ยนยางแล้วหนูถึงต้องเดินดูก่อนไงว่ามันเป็นยางเก่าหรือยางใหม่
นี่ครับนี่สภาพสวยเลย
คันนี้ปี56ได้ยางใหม่10เส้นนะคะ
นะครับ ยางใหม่เก็บงานสีเรียบร้อยนะครับ นี่ หลังสวยๆนะ นี่ครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมกันก่อนนะครับ
ใช่แล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนเป็นคันๆหรือว่าจะเหมารวม38เลยก็ได้แล้วถ่ายคลิปให้ได้ดูเป็นเคสๆไปแล้วกันเนาะ
ครับผมนี่โอ้จะสีสวยนะ นี่มีโมดูลเบรก ABS ด้วยคันนี้
ว้าว
ตัวนี้เป็นเบรก ABS อะไรเนี่ย
ว้าวว้าว
นี่สภาพ
โอ้38เยอะเนี่ย
เยอะเลยนะ38เยอะมาก
38 3คันแล้วอะ
ใช่ซีรีส์5จะเยอะมากตัวนี้นะครับ นี่สภาพ
และคัน
รถคันนี้ได้เก็บสีมาฝั่งนี้ ทำสีมาแล้ว
อ๋อ
โอ้หนาบึกเลย อันนี้เก็บสีมาแล้ว นะครับ
และคันถัดไปคันที่7เป็น380เช่นกันนะคะคันนี้เป็น
คันนี้ ปี57
กี่บาท กี่บาท
1,450,000 บาทปี57คันนี้ ปี57ปีใหม่กว่าคันเมื่อกี้นี้ปีหนึ่งนะครับยางเดิมเนาะราคานี้
เดิม
ยางเดิมก็สภาพดี
ยางเดิมมาดีนะดีเลยอะ
นะครับ ยางเดิม
หน้า Bridgestone ยางหลังเวกเลสนะคะ
โอ้ยางหลังก็ เทียบเท่ายางใหม่เลยครับนี่
แทบไม่เหมือนแทบไม่ได้ใช้
ยางหลัง ใช่ นะครับ ยางหลังสภาพดีมากนะ ยางหน้าก็ 50% ประมาณนี้
ประมาณโดยประมาณนะคะ
หัวเก๋งอะอย่างเดิม นะเก็บเดิมมากเลย คันนี้ก็สวยคันหนึ่งนะ ภายในอันนี้ก็ตีเป็นเบาะนอนมาแล้ว ครับ บูทประตูหลวมหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ นะครับนี่
คันต่อไป
คันนี้ก็ ยังไม่ได้เก็บงานนะคันนี้
ที่ล้างอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แต่มายังไม่ละยังไม่ได้เก็บงานเลย
คันต่อไปนะคะก็38อีกแล้วเช่นเคย5คันละ <laughs> เท่าที่นับมา5คันละ
เยอะมาก
เยอะมาก คันนี้ก็ ยังเป็นยางเดิมอยู่นะคะราคาหน้าร้าน 1,050,000 บาทปี51นะคะ
โอ้คันนี้ปีต่ำสุดมั้ยเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ราคานี้เทียบเท่ากับฮีโน่320นะ
<laughs>
<laughs> 1,050,000 บาทนะลูกค้า ปี51ได้เป็นตัวแรกเลยนะ ก็สวยอยู่นะคันนี้เราก็เก็บงานเรียบร้อยนะ เนี่ยกระจกกันชนชุดโครเมียมพวกนี้ครบเลยนี่ไงนะครับ ตัวแรกก็เป็นเบรกน้ำมันนะครับนี่ เบรกน้ำมันนะครับ ก็มีเครื่อง
แป๊บนึง
เยิ้มหน่อยนะฝาครอบวาล์วตัวล่างนะครับพวกนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับพวกรั่วซึมทั้งหลายนะครับ สีหัวเก๋งก็ด้านหลังก็เก็บมาให้แล้วนะครับ หมวกก็ทำสีให้ใหม่นะครับนี่ ทำสีใหม่ทั้งใบเลยนะครับ พ่นสีกระทะล้อนะครับ ราคานี้ก็ยางเดิมติดรถนะยางก็สภาพดีเลย นะครับสี แห้งๆนะ สีแห้งมากเลยนะครับ ก็มีสนิมหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวเราจัดการเก็บสีสนิมให้นะครับ นี่ เบรกน้ำมันครับ380ตัวแรก นะครับ ราคานี้เท่ากับฮีโน่320เลยนะ เอาพาไปดูภายในนิดนึง อ๋อล็อก ฝั่งนี้ผมก็เก็บสีมาเรียบร้อยนะทำ นะเก็บสีไปแล้วนี่เห็นไหมสีก็จะล้นๆนิดนึงนะครับตรงนี้ นี่ อันนี้ถูกมากนะ
ใช่
ไปดูภายในหน่อยเมื่อกี้นี้ เปิดประตูไม่ได้
ฝั่งนั้นใช่ไหม
ฝั่งนั้นเปิดประตูไม่ได้อ๋อนี่ไงนี่เห็นไหม ภายในจะเป็นสีเทาตัวแรกนะ เบาะหุ้มให้ใหม่แล้วครับ ก็เหลือเก๊ะกลางแล้วก็เบาะฝั่งซ้ายนะไม่มีมานะครับเดี๋ยวจัดการนะ
ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ
ใส่ให้ใช่ครับใส่ให้ครบๆไปเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ราคาย่อมเยาแล้วคันนี้
ใช่ราคาไม่แรงนะถือว่าตัวซีรีส์5ราคาแบบไม่ได้แรงมากเลยนะคะ
ช่วงนี้ราคาลงไปเยอะนะซีรีส์5
มาก <laughs> อ่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น320แรงรถปี47ราคาหน้าร้านนี่เลยค่ะ
เอาไปดูคันต่อไป
890,000 บาท
อันนี้อะไรเอ่ย
32
โอ้32ก็ว่าอยู่
แต่พี่ติดสติกเกอร์เป็น38นี่หนูก็งงเหมือนกัน
มัน FM 2P เหมือนกันนะ
มัน2P เหมือนกันไง
M2P นะนี่แปลงหน้าเป็นซีรีส์5นะ
แปลงแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้320เรามี2คัน
มีคันโน้นแล้วก็คันนี้
คันนี้ ใช่ครับ คันนั้นน่าเป็นหมวกเต็มใบหรือเปล่า
ใช่ใช่คันนี้เป็นแบบไหน
หมวกบนอย่างเดียว
อ๋อ
อันนี้ก็ทำการเก็บสีเรียบร้อย
เหลือระบบไฟนะคะไฟยังโบอยู่เลย
ใช่ครับเหลือใส่ไฟนะครับให้นี่
นะตอนนี้
อาบน้ำหัวใหม่หมดเลยนะครับนี่ใส่ชุดแต่งโครเมียม สีเดิมถ้าจะไม่ผิดคันนี้น่าเป็นสีเหลือง
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ดูจาก
สีเหลืองสีเหลืองนี่ไง ด้านหลังใช่ไหมนี่มีคราบสีเหลืองอยู่เลย
อ๋ออันนี้เรากลับสีเป็นสีขาวแล้วนะคะ
ใช่ครับอาบน้ำของสีขาวหน่อย มันจะได้ขายง่ายๆหน่อยนะ สีเหลืองรู้สึกว่าจะไปยากหน่อยนะ
ใช่
นี่ ด้านหลัง
ทำให้มันเดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ครับนี่ ดูดิ ขาซุ้มล้อยังของเดิมอยู่เลยนะเนี่ย โคนล้อเปลี่ยนใหม่แล้วเหลือพ่นกระทะล้อนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็รอเปลี่ยนยางบางเส้นนะที่ไม่ดีนะครับ
ใช่แล้ว
เปลี่ยนให้นะดู ด้านหลังครับ สีนะครับสวยอยู่นะ รถชุดนี้ที่ไปเอามาคือเขายังวิ่งงานอยู่เลยนะ ไปแย่งเขามาเลยคันนี้
ยูเซนปะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
นะครับรถหลังบ้านเราเอง
ใกล้ๆเราใกล้ๆเรา
<laughs> ยังวิ่งงานอยู่เลย ใช่ครับ นี่
ดีไม่ดีมีบางคันที่พี่ขับมาด้วยพี่ปอน
ตะเข็บนี้ก็คือปั้นมาใหม่แล้วเพราะว่าอาบน้ำใหม่นะครับอาบน้ำใหม่สติ๊กเกอร์ก็ไม่มีเหลือแล้วแหละนะครับ
รถยูเซนอะบางคันมีพี่ขับมาด้วย
ครับ
ยูเซนพี่ขับมาด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ขับเลยชุดนี้
เอ้าแล้วพี่ไปขับชุดไหนมาเหรอ
ไม่เอามาเลยสักคันเลยคันนี้ ต่อไปเป็น HINO ไม่เป็น260นะคันนี้
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี48ราคา 800,000 บาทราคายางเดิมนะคะลูกค้า
อันนี้ลดแล้วนะรอบที่แล้วถ้าจำไม่ผิด 880,000 นะ ลดลงแล้วนะ
ใช่
อยู่นานแล้ว
880,000
นะ
ใช่เหลือคันนี้คันสุดท้ายนะคะลูกค้าคันนี้ก็ยังอยู่ในโปรโมชั่น 50,000 บาทเช่นกันนะคะ
นี่อันนี้ก็
แล้ว
ทำงานเก็บงาน
ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าหารถแบบแรงไม่เยอะมากนะคะเอาไปวิ่งแบบในลานตู้อย่างเงี้ยคันนี้เหมาะ
ตู้พวกหางก้างสองเพลาไอ้พวกนี้หางพื้นเรียบสองเพลา
ใช่ใช่ แต่ตอนนี้หางก้างสองเพลาแบบยาวปกติหนูไม่มีนะหนูมีแค่แบบตัวสั้นมีอยู่หางหนึ่ง
อ๋อกำลังจะมาหรือเปล่า
เท่านั้น ที่เรามีอยู่ที่นี่ไงแต่ไอที่ยังที่กำลังมาหนูยังไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหน
อ๋อที่นี่นะ
ยังโปรโมทยังไม่ได้
ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงมายังไง
<laughs> ใช่
นะนี่ฮีโน่ 260นะ
แต่มีเข้ามา
ครับผมอันนี้ก็เก็บงานเรียบร้อย นะครับ นี่ก็ยางราคานี้ก็ยางติดรถนะ
ติดรถค่ะ
สวยนะ คันนี้น่าเป็นชุด เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ชุดเดียวกันกับสองคันที่เราปล่อยไป
ชุดเดียวกันนะ อ๋อ นะครับ สภาพ สี่เหลี่ยมไปนะ800,000ครับลูกค้ายางก็ติดรถเลย
ใช่
นะครับ
คันนี้เดี๋ยวเช็คนิดหน่อยนะคะก็พร้อมวิ่งงานแล้ว
นี่ แต่เนี่ยมันส่วนมากเราไม่เก็บหรอกแคสซี อยากให้ดูแบบเดิมๆไปก่อน
เดิมๆแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้แบบพ่นดำสนิทมิดเลยอ่ะได้
จัดให้ได้
แค่บอกมาแค่นั้นเองเพราะว่าลูกค้าบางคนอยากให้แบบมิดเลยก็มี
จัดให้ได้ ครับผม
อยากให้แบบเป็นจุดๆเลยก็มีนะคะ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยเก็บให้หรอก
นี่ ใช่ครับ
<laughs> อยากให้เห็นเดิมๆมากกว่า
หัวอาบน้ำใหม่นะครับ เอ๊ะน้องแปมรู้สึกว่าคันนี้น่าจะเป็นรถยูเซนหรือเปล่า
ดูเส้นเหรอ
น่าจะเป็นยูเซนหรือเปล่าคันนี้
ดูสิหัวเหลือง
หัวเหลืองนะเนี่ยเห็นไหมสีเป็นข้างในเป็นสีเหลืองอยู่นะ นี่เกียร์เดิมนะครับเกียร์อีตันนะดีดโลไฮ ภายในก็สวยงามเลยนะ เนี่ยภายในก็สวยนะก็มีพวก เก๊บนนะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะ
<laughs>
นี่อันนี้ก็ โดนแดดนะอันนี้ก็พ่นสีให้ได้นะฝาครอบตัวเนี้ย
ตรงไหน
ฝาครอบแผ่นกูประตู
อ๋อ
โดนแดดนะ มันซีดนะครับ
อ่ะ คันสุดท้ายยังใกล้
ยังเลย
คันสุดท้ายสิ
นี่เลย6 ล้อหัวไหล่คันหนึ่งนะ
อยู่ตรงไหน
เยอะใน
อ๋ออยู่ข้างใน
ใช่แล้ว
จะไปด้วยใช่ไหม
ไป
โอเค ก็นะคะสำหรับคันนี้เป็น344แรงรถปี53นะคะราคาเปิดหน้าร้านเท่านี้เลยลูกค้า
145ยางเดิม
ใช่ ยางเส้นไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่านี้นะคะแจ้งไว้ก่อนนะเผื่อว่าดูในคลิปแล้วแบบเอ้ยยางเส้นนี้ไม่ดีเลยเขาจะให้ไปแบบนี้เลยไหม
โอ้โหเราไม่
ไม่ได้ขนาดนั้น
ได้ขนาดนั้นแบบมาแตกระเบิดกลางทางมาแตกต่อหน้าเต็นท์ก็ไม่ไหวนะลูกค้า
ไม่ได้
นะนี่ยางก็ สวยนะนี่ก็เบรกน้ำมันนะเบรกน้ำมันเห็นไหม่
ใช
ตัวนี้ก็เลยเป็น344ตัวแรกนะเบรกน้ำมันเกียร์ยังเป็น ZF อยู่เลย นะเกียร์ ZF นี่เบรกน้ำมันนะครับ
ภายในดูดีอยู่นะ
เนี่ยแท็กซี่ก็สวยเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูภายใน
ดูไหม
มาดูภายในนิดนึงหน่อยโอ้หัวเก่งเนี่ย ด้านหลังหมวกอุ้ยหมวกเดิมนะ
เลยจ้า
ภายในดำแล้ว ก็เหลือเก็บรายละเอียดภายในด้วยนะเนี่ยนะครับ เลขไมล์นี้จำไม่ได้แล้วเลขไมล์เท่าไหร่
อย่าถามถึงถามหนูหนูก็จำไม่ได้
<laughs> นะ มาไปดูด้านหลังหน่อยนะครับ แท็กซี่ค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับเผลอๆสวยกว่ารถปีใหม่ด้วยซ้ำไปนะ
<laughs>
นะครับ ก็มียางรั่วนะบางเส้นนะด้านในไหม
อ่ะ
ยางรั่ว2เส้นด้านใน น่าจะได้เปลี่ยนยางหลายเส้นเลย
มันมีคันหนึ่งอ่ะยางรั่วด้านซ้ายหน้า
น่าจะเป็นคันนี้แหละรู้สึกว่าหมอมๆนะครับเหลือยางอุ้ยเปลี่ยนเยอะเลยนะ
เยอะเยอะ
ยางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหัวลาก6ล้ออีกคันหนึ่ง
คันสุดท้ายนะคะ
ครับเพิ่งมา
ใช่แล้ว
ไปจอดข้างในนู้นเลย <laughs> ตั้งไว้680,000นะครับ
ราคาเท่าไหร่
เป็นราคายางใหม่ นะครับ ปีประมาณปีสัก47ป่ะ48 46 48นี่ป่ะเนี่ย
ที่หนูถามพี่ว่าหนูจำไม่ได้นะ
680,000ตัวนี้ผมเก็บงานเป็นแปลงหน้าเป็นซีรีส์5แล้วเป็นเมกานะ212แรงปั๊มสาย
อ่ะ ถ้าเกิดนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจรถหัวลาก ตัวซีรีส์นะคะตอนนี้เราก็มีหลายคันให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ สนใจก็สามารถทักไลน์แปมมาได้ไลน์แปมก็จะเป็นไลน์ ID นะคะตัวแอด แล้วก็ 187 KLMOH นะคะ
ครับผมนี่ฝั่งนี้รถยุโรปนะสแกนเนียวอลโว่ FH มาแล้วนะ นี่ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ
ใช่แล้ว
UD หัวเหลืองก็เหลืออีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ก็ติดจอง
โปร0 บาทเหลือ1คันนะลูกค้าคันเดียวเท่านั้น
ครับ หัวเหลืองนี่เหลืออีกหนึ่งคันเพราะติดจองวันนี้ไปคันหนึ่ง
ใช่เพิ่งปิดจองไปวันนี้
ครับ FH 2เพลาถุงลมยกล้อไม่ได้แล้วก็2เพลาเน็บนะครับ นี่2คันมานะครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับ ทะเลม
อะไรเอ่ย
นี่ไง ฟรี 1งวด
สแกนเนีย ปีหนึ่งงวด งบเท่าไหร่ครับแบม
150,000จ้า
150,000จบเลยนะ
จ
จบได้อะรถ
บทุกอย่างประกันประกอบการ
อ๋อมีให้เช่า
โอน GPS จบเลย
งบประมาณนี้จบเลย
ใช่
ออกรถไปวิ่งงานได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไงข้างหน้าไง
หนูจำได้ว่ารถอยู่ไหน ก็เลยเดินนำนี่ไง
นี่ ส่วนเด็กก้าหัวเหลืองก็ลูกค้าเริ่มมาจองแล้วนะ วันนี้ก็จบไปหนึ่งคันลูกค้าจากสุราษฎร์เลยนะเนี่ย
ใช
ขอบคุณครับที่ติดตามพวกเรานะครับ
่
นี่ก็
อ่ะ สำหรับคันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น6ล้อหัวลากกี่แรงพี่ปอน
212แรงครับปั๊มจ่าย
212 แรง
นี่ครับแปลงหน้าเป็นซีรีส์5แต่งหล่อนิดหน่อยนะครับ ก็ราคานี้ก็เปิดไว้ 680,000ยางใหม่ นะครับ6เส้น
ค่ะ ใช่
นะครับ พี่อาจจะลึกหน่อยนะครับ
แต่ว่าคันนี้เก็บงานแล้วเรียบร้อยเหลือเช็คระบบไฟแอร์แล้วก็ตัวยางที่ยังไม่ได้ทำนะคะ
ใช่ครับ ครับผมแบตเตอรี่ใหม่ตรงนี้เก็บภายใน่
ใช
นะครับส่วนราคาก็มาคุยกันได้ที่หน้าเต็นท์ทุกคัน
ใช่ค่ะทุกคันเลยและนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถ6ล้อตู้อยู่นะตอนนี้เราก็มีอยู่เรียงราย กี่คัน1
นี่
6 คันด้วยกัน นะคะ
ว่าจะรีวิวให้ดูก็ยังไม่รีวิวให้ดูเลย
ยังไม่ได้รีวิวเลย <laughs> ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรถในลานไม่ว่าจะเป็นหัวลาก6ล้อดั้ม6ล้อตู้10ล้อดั้มทุกอย่างนะคะสามารถแอดไลน์แปมมาได้ไลน์จะเป็นไลน์ ID 1ตัวแอด 187KLMOH อีกรอบนึง เริ่มจะรวนแล้วเริ่มจะจำ ID ตัวเองไม่ได้แล้วนะ <laughs> แล้วก็นะคะสามารถทักแชท Facebook มาได้นะคะ เพจเช็คแชมป์มอเตอร์ขายรถบรรทุก10ล้อมือ2นะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0835954428 เบอร์พี่ทิพย์ก็เบอร์ 0946291494 นะคะนะ
ครับผมสนใจรถทุกคันไหนก็เข้ามาดูเข้ามาชมลองขับกันได้ทุกคันนะครับที่เช็คแชมป์สาขาใหญ่นะครับที่ระยอง
ใช่ค่ะ สาขาระยองนั่นแหละ
นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ให้แปมด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ